สวัสดีครับพี่ธัญญามาจากจังหวัดไหนนะครับ
ใช่ค่ะ มหาสารคามค่ะ
มหาสารคามเลยขับรถมากี่ชั่วโมงนี่ประมาณ
มาสี่ทุ่มถึงก็ประมาณตีสี่ค่ะ
มาสี่ทุ่มถึงตีสี่มาเพื่อเรียนเทรด
เพื่อเรียนเทรดโดยตรงเลยค่ะ
สั้นเลยนะฮะแล้วเห็นที่เรียนอะไรแปดหมื่นนะที่โชว์โชว์คือแบ่งถอนมาเรื่อย
อ๋อ ใช่ค่ะก็กำไรตั้งแต่เริ่มเล่นมาเรียนหกกรกฎาคม
ๆครับ
พอหลังจากนั้นพี่ก็เริ่มฝึกเทรดมาเรื่อยๆพอได้กำไรแต่ละวัน
อืมฝึก เออแล้วทำไมถึงถอนเพราะอะไรมันมี
อ๋อเพราะว่า
ทำไมถึงแบ่งถอน
พี่กลัวว่าเอาไว้ในบัญชีนานๆกลัวว่าเราจะพลั้งมือ
เออ อ่าเออ
แล้วก็เผลอหมดเพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ถ้าเกิดว่ามันมีเยอะๆมันจะอดใจไม่ไหวมันก็จะกดยอดเยอะเพราะฉะนั้นถ้าพี่ได้กำไรวันละพันก็คือโอนออกพักไว้ก่อน
อ่า ครับ อ่า
พอจะเล่นอีกครั้งก็คือค่อยฝากเข้าไปใหม่
ก็คือโอนออกไปเรื่อยๆจนแปดหมื่นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดมาก
ณปัจจุบันนี้ก็คือแปด
อ่า
แปดหมื่นแปดหมื่นหกนะคะเพราะว่าพี่จะแบ่งว่าบัญชีกรุงไทยก็คือฝากเทรด
อ่า ครับ อ่า ครับ
ส่วนบัญชีกรุงเทพก็คือกำไรที่ได้จากการเทรดก็คือพักนิ่งๆไว้ก่อน
อ่า พักนิ่งๆไว้ก่อน
เราจะดูว่าระยะเวลาตั้งแต่เรียนมาจนถึงปัจจุบันนี้
อืม เออ
เรามีกำไรเท่าไหร่แล้ว
ครับอืม
แล้วก็ต้นทุนพี่ก็จะส่งเข้าไปในไลน์ส่วนตัวพี่ว่าแต่ละครั้งที่พี่โอนเข้านี่เป็นเงินเท่าไหร่เท่าไหร่พี่ก็จะมา
อ่าอ่า เท่าไหร่อืม
list list ดู
คือหมายถึงว่าแบ่งรายรับรายจ่ายดีเลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะพี่ก็จะ read ดูมันก็มันก็จะแบบว่าเห็นขึ้นว่าเออเราลงทุนเท่านี้แล้วมันได้เท่านี้
อ่า อ่าอ่า ครับ
มันก็เป็นการลงทุนที่ได้เร็ว
อืม
ในระยะเวลาสามเดือนสี่เดือน
อ่า
ได้กำไรหลักแสนนี่ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคะเพราะว่าไปทำอย่างอื่นมันก็ไม่ถึงอันนี้ก็คือกำไรจากการ
ครับ นะ อ่าเดี๋ยวเซ็นเซอร์นิดนึงนะเดี๋ยวเซ็นเซอร์เลขนิดนึงนะครับนะอ่านี่ซูมให้เห็นนะครับว่าวันนี้มาอวดเงิน แปดหมื่นหกพัน นะฮะแล้วเห็นว่าครั้งหน้าจะอวดเท่าไหร่ฮะหลักแสน
จะ น่าจะมากกว่าหนึ่งแสนนะคะ
เพราะว่าตั้งใจไว้
ใช่ค่ะ
ก่อนก่อนสิ้นปีนี้ด้วย
ก่อนสิ้นปีนี้
ก็ก็ขอให้นะพี่ธัญญาทำตามเป้าหมายให้สำเร็จนะสิ้นปีนี้ก็ข่าวดีแน่นอน
ค่ะ แน่นอนมากกว่าหนึ่งแสนแน่นอน
ข่าวดีด้วย วันนี้ก็ขอบคุณพี่ธัญญามากนะครับ